คุณเคยรู้ไหมครับว่าในเกียวโตมีวัดหนึ่งที่ชื่อเต็มถูกตั้งขึ้นโดยจักรพรรดิเพื่อปกป้องประเทศ วัดนี้ก็คือเคียวโอโกกุจิ หรือแปลตรงตัวว่าวัดของพระจักรพรรดิผู้ปกป้องประเทศ แต่คนทั่วๆไปจะเรียกสั้นๆว่าวัดโทจิ หรือวัดตะวันออกครับ เพราะอยู่ฝั่งตะวันออกของเกียวโต วัดนี้สร้างขึ้นในปีคศ 796 มีอายุเกือบ 1,300 ปีแล้วครับ จุดที่โดดเด่นที่สุดคือเจดีย์ไม้ 5 ชั้น มีความสูงถึง 55 เมตร และยังเป็นเจดีย์ไม้ที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นจนถึงทุกวันนี้ครับ ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่มันคือมรดกสำคัญของญี่ปุ่น และเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังทางจิตวิญญาณ ที่ผ่านสงคราม แผ่นดินไหว และไฟไหม้มาหลายครั้ง แต่ก็ยังยืนอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ตอนผมได้เดินเข้ามา มันเหมือนเข้าไปในมิติของเวลาเลยครับ ที่ทั้งเงียบ สงบ และรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่ลึกกว่าแค่วัดสวยๆ ที่ญี่ปุ่น บางสิ่งไม่ได้แค่เก่าครับ แต่มันถูกเก็บรักษาด้วยหัวใจ และถ้ามีโอกาสได้มาเกียวโต คุณคิดว่าคุณจะมาเยือนวัดแห่งนี้ไหมครับ